เบิ่งทั้งมุมนั่นอีกเนาะ ให้ได้เห็นบรรยากาศหลายๆหม่องหลายๆที่นะครับ มื้อนี้ได้เด็ดไปแล้วหนึ่งสองห้านะครับคุณนานั้นเราแม่นมากนะครับถูกเลขทุกงวดว่าสั่น เอาไปทั้งมุมทั้ง นั่นอีกนะครับ
หาบ่ได้เลยใต้ดินก็หาบ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งคุณ หัวหน้าเพิ่นหาตัวใดหาตัวใดครับหัวหน้า
จังว่าอยู่นะครับมันคือสิหยิบแม่นบ่งวดนี่
เอางวดก้อนได้หลายปานใดครับ
มันนั่น หาซื้อบ่ได้ไหมครับศูนย์เก้างวดก่อนนี่
โอ้ศูนย์เก้า
แต่ถ้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหาซื้อไสบ่ได้เลย
ครับซื้อไสบ่ได้
ครับ
บัดนี้ในใจว่าสิหาตัวใดครับ
มันเกิดจะได้ละ ป้าเลขรถได้สี่ตัวเลยตอนนี้
อืม
สี่สี่หก
สี่สี่หก
เลขใบมีครับอยู่ทั้งใต้
ติใบเท่าไหร่ใบละร้อย
ใบละร้อย ได้ละ
เอาไว้ก่อนเลยหามันเหมือด
ก็นี่ไปเลยเท่าไหร่นี่
อันนี้ชุดละสองร้อยครับ
เออพอฟังอยู่รวมสองร้อยสี่สิบ
อย่าเอาเมื่อไรแต่มัน ไปไหนน้ำเนี่ย
ไว้ให้น้ำแน่ที่เอาก้อนเด้อเอาหมดก้อนเด้อ
เออโทษโทษโทษ
ซื้อเลขบ้านซื้อดอกเจ็ดสี่
ซื้อบ้านเลขที่บ่ครับ
ครับฝันเกี่ยวบ้านผู้เฒ่าเมื่อคืนนี่
โอ้เคยฝันแม่นบ่ครับหัวหน้า
งวดก่อนเพิ่นก็ พอกอดข้อบอกศูนย์หกนะหกก็กอดตัวเดียวกันก็มันแต่มันหาซื้อบ่ได้
ครับ โอ้งวดนี้ยังไงคือได้ไปซื้อบ้านเลขที่ครับคือได้มากบ้านเลขที่
ฝันเกี่ยวหลายขึ้นนะครับ
ฝันเจียวบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่ ขอเบิ้งลอตเตอรี่นี่ครับผม เจ็ดสี่ได้ครับหัวหน้าเล่าเขาไปแล้วนะครับนี่ ฝันคักฝันแหน่ฝันย่ำฝันซ้ำฝันอีกฝันบ่แล้วบ่ทัวนะครับ เลยเอาเลยนะครับเจ็ดสี่นะครับงวดที่ผ่านมาหัวหน้าเราฝันว่า จังใดก็ครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หกก็กอตัวเดียวกันแหละผู้เฒ่าก็บอกแต่มันหาซื้อศูนย์เก่าบ่ได้
ครับ
เขาอัน
ครับ ปีนหัวปีนหัวหกเป็นเก้าก็หาซื้อบ่ได้
ใต้ดินก็ทั้งอันทั้งขายเครื่องนึงก็เลย ก็เลยบ่ซื้อ <laughs> ก็เลยก็เลยบ่ถือน้ำมันดอก
ครับ ครับโอ้มันหมานนะครับเรื่องวันนี้
ครับครับ
เอาเบิ้งเลขปูนี่อีกว่าจะเข้ากันบ่
ตรงกันเป๊ะแห่งที่คักอีกแล้วมัน
โอ้ยนำเลยแหละครับบัน
เอาตัวใดก็พ่อ
สองร้อย
คือตัวใด
เจ็ดสี่เอ้า
เจ็ดสี่ คุณคุณ
พ่อเราฝันนะสั่นบ่พ่อ
เออ
ฝันเจียวบ้านเลขที่
ฝันฝันเกี่ยวบ้านผู้เฒ่าเด็กบ้านฝันเกียรติซี
อืม
คุณพ่องวดที่ผ่านมามันปานใดจ้ะ
หาซื้อบ่ได้ครับ
คือว่าได้
ลอตเตอรี่ขาลงเพราะมันตัวนั้นมันปล่อยมาก่อนเลขห้องมันสี่ศูนย์เก้าเลยที่เขาออกที่สารคามนะ
ค่ะ
ครับ
เลขเลขหอประชุมนะ
แมนครับแมน
มันออกก่อนมานี่
ครับ
มันเลยเขากวนซื้อมาแล้วมันหาซื้อบ่ได้
ครับ
ศูนย์เก้านั่นนะแต่ว่าเก้าเก้าศูนย์
อันวงต่างๆอื่นๆก็บ่ได้บอกว่า
บ่ได้เขาอัน
อืม
ศูนย์เก้าอัน ห้าลังมองก็มีห้าลังมองก็มีเครื่องนึงก็ก็เลยบ่ซื้อกันครับเครื่องนึงเลยบ่ซื้อ
อืม เออ
ถือว่าบ่หลายดอกมันมัน เขาขายได้หน่อยนึง
เออ ถือบ่หลายดอกถือห้าแสนก็ถือว่าได้หน่อยนะครับงวดนี้แล้วเสียวห้าล้านอืมอืม
โอ้คันหาแสนมันนี่ให้แล้วเลยครับเนี่ย
ว่า
ภายในอาทิตย์นึงแล้วเลย
เอางวดนี้ให้ได้เด้อครับ
ครับครับครับ
ครับครับเอาสาธุสาธุนะครับเอาขอบคุณครับ
สาธุ
เอามาเมืองมาเบิ่งมุมนี่อีกบาทนี่พี่น้อง
ไปมามาบัง
เอ๊ะ มามามา
นี่
ยัง
โอ้โห
ใส่เจ้าได้มาแต่ใส่เจ้านี่เอานี่
โหโหโห
ฮะ
เออเออน้องเบสว่านี่
แน่เอา
เออน้องเวทเอาอันนี้
เอานี่ใส่อันใดลูก
เอาน้องเบียดซี่ให้
เอาอันนี้ว่าท่าน
โอ้
นี่
น้องเบสว่านี่เอาอันนี้
นี่เด้
บ่ลูกเอามาแต่ใส่
ไป เอาดึงให้แน่เอาเอาเอาให้แม่จักใบทุกเลยเลย เอายัง
บรรยากาศเย็บลอตเตอรี่นะครับ
เอามีรางวัล
ใบหรือว่าใบเดียว
จ้า อ่าน อ่านนี่สองใบแม่นบ่
เอา มา
จ้า
ซื้อตัวใดล่ะครับ
ปันกันเอาบ่
เดี๋ยวเด้อ
ขอให้กล้องเบิ้งน้ำในเด้อ
บ่
อ่านี่
เอาอยู่ดีๆมาเอาอันนี้รถเนาะ
มีจักเออศูนย์หนึ่งเจ็ดใบที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดใบที่สองตัวใดครับ
ต้องเอา มันหลุดได้เอาแบง
เลขชุดสิบ
โอ้เลขชุดนะครับอืมสองละเอาสิบสองล้านพี่น้องเอาให้มันหมานเด้อครับเด้อ
สิบสองล้าน ได้สิบสองล้านสิมานี่ล่ะ
ครับให้มันหมานเด้
จ้าจ้า
อนะครับ
สุพุทธมาอุ
เอา
เอามนทการค่าเรียกมาว่านจักบาท
นะโมพุทธายะ วิรัตโยวิโรโคนายังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสวะโหมสาธุ
ครับสาธุสาธุ สาธุ
เพิ่นมาสี่
ใส่ใส่ละน้องเบียด
เอาตัวนี้
น้องเบียดเย็บตัวใด
เอาไหมจ้า
ตัวใดละ
น้องเบียดเย็บตัวใดโชว์โชว์กล้องสูงสูงหน่อยลูก
ตัวใดลูก
อะไรลูกอ่านอ่านให้หน่อย จับนิ่งๆจับนิ่งๆแบนแบนขึ้นแบนแบนขึ้น
อ่านแน่ เลขประจำเพิ่นนี่นี่เลขตัวนี้
ย่างมาจู่ๆเพิ่นว่านี่เอาอันนี้ว่าซั่นเนาะเฮาก็บ่ได้ถาม
ก็เลยเอาเลยบาท
แบนอย่างนี้เออ
แบ่งกับมนทการ
สองหกหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อน่ะน้องเบียดนะครับยิบแล้วนะครับ
เลขปูบ่นี่
อืม
ใส่
เลขปู
โอ้เลขปู
อืม
เดี๋ยว พี่บ่มี
อืม
รักศูนย์บ่มี รักศูนย์
ขนาดบ่ทันได้ตัวเลขเด้อครับนี่ ลอตเตอรี่สิเกลี้ยงแผงแล้วเดี๋ยวนี้
เลขคนนำอยู่ดอนเก้าห้าห้าเก้านะ
ครับ สิเกลี้ยงแผงแล้วได้ตัวใดลองพ่อนาบานี่ ฮะ ศูนย์ศูนย์สามได้มาจังไดครับฝันดีให้จังไดครับ
ก็บ่ละซื้อไว้ซื่อๆนี่
ซื้อไปซื้อซื้อไปซื้อก็เคยถืออยู่ดอกเออเรียกมักนะครับ ต่างคนต่างมักเนาะ
ครับผม
ครับมักตัวบ่คือกันนะครับคนรวยบ่พร้อมกันครับ
โชคมันละ ไปว่านแหละ
ครับวานแหวานแหครับ
ไม่ได้ก็ได้
บุ้ยบรรยากาศมื้อนี้ลอตเตอรี่มีแผงเดียวเทิงไห้ลอตเตอรี่ไห้เลยมื้อเพราะว่าทอนเงินผิด
งวดก่อนงวดก่อนเราคือบ่มา
เจ้า มาโชคดีผู้เดียว
งวดหน้าก็
นั่น
นั่น มาเบิ่งคุณหน้านี่บาทนี่
คุณแผงนั่นมาอีกแล้ว
อันนี้คุณหน้าดวงเฮงนะครับถูกเลขตลอดนี่นี่ เบิ่งเราสิหาหยิบบาทนี่อืม
ย่างมาเพิ่น ย่างมาเพิ่นว่า นี่เอา
อืม
หาตัวไหนเนาะจ้ะ
งวดที่ผ่านมาได้ แสนแปดแสนหกนะครับนี่
งวดศูนย์เก้าน่ะ
แมน เราถูกหน่อย
โอ้ย
ถูกหน่อยด้วยนะ งวดนี้เราฝันว่าเห็นเลขอยู่กับติ๊บเขา ห้าสองหนึ่งบ่
เอ้า
เอา
โอ้น บ่แมน
อ้าวอ้าวสองพ่อ
เอาหมูเจ้าฟังน้ำกันกับบ่
ตัวใดก็จ้า ฟันเลขยึดติดเขาตัวใดก็จ้า
สามคนกับว่าเป็นผู้หนึ่งเนาะนี่เนาะ หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าครับนี่คุณนา
อืม
ฟังน้ำกันแตะวันย่ามนี่บ่
อืม
ครับหนึ่งสองห้า
โอ้เราได้เลขสองห้า
เอาหยิบเลยนะ หยิบแล้วก็โชว์ตัวเลขให้ข่อยเบิ้งน้ำเนี่ย
จะไปออกอากาศเถอะ
เจ้าผู้งามเนาะว่ามันสิริพรไว้พงเนาะเจ้าหน้าตา
วางอีกแล้ว
เบิ้งคักๆได้พี่น้องสิจับผูกเสียวอยู่ อืม
คือยีลีล่ะค่ะเจ้าคือไปขึ้นออก
คืออีหลีอืม โอ้ยหน้าตาเราไปส่งนั่นเหรอดิ
อืม
ลงทุนไปแล้ว
ขายเนาะ
อืม
โง่แห้งดีโง่แห้งดี
อืมโง่เฮงดีนะครับ
อืม แม่น โง่แห้งเศรษฐีตัว ต้องสิมาเอารางวัลที่หนึ่งอยู่ ทางพี่ละอำเภอพิบูลรักษ์
อืม เราถูกมาทุกงวด อืม
เอาตัวใดจ้า
เอาเอาโชว์โชว์นิ่งๆเลยครับนะโชว์นิ่งๆ
เจ็ดหนึ่งหกสองสองห้า
เจ็ดหนึ่งหก สองสองห้า นะครับ
ก็เลยจ้ะ
อยู่สำนักสงฆ์บุพารามนะครับคุณคำไพ่นะครับ บ้านนายมนะครับตำบลดอนกลอยนะครับ ตำบลดอนกลอยกับบ้านสิริพรไพพงศ์นะครับ คุณนานี่แล้วกับผู้ช่วยสวยนะครับหน้าตาคล้ายๆนักร้องชื่อดังอยู่ที่เล่าก็ได้ เล่าหมานมาตลอดถูกมาตลอดเนาะท่าน
เดี๋ยวมาลุ้นว่าปูสิได้ตัวใดให้ตัวใดกันเมื่อนี้
อืม ครับ
ตอนนี้
มื้อนี้จะได้เป็นตัวใดเฮาก็มาหาลุ้นน้ำกันนะครับ
ทางขอนแก่นเพิ่นมาฮอดก็กินข้าวกินน้ำกันสักก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวก็จังค่อยกอง
เอาให้มันหมานเด้อหน้าเด้อ
จ้าจ้าสาธุสาธุจะได้มาหาปู่อีก
ครับ ให้ได้รับข่าวดีให้ได้เจอหน้ากันบ่อยๆ ครับให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยปูเนี่ย
จะมาสั่งให้ปู่ให้มันแล้วจ้ะให้มันหมาน
ครับ
ได้กำไรได้ปู่มันสะทุนเด้
อืม ครับผม
เจอกันบ่อยๆ
หนึ่งสองห้า ครับ เป็นยังไงเจ้าน่ะ